คำถามแรกเขาถามว่า งงกับราคา cpn ตอนนี้มากเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งที่รายได้ก็โตกำไรก็น่าจะ all time high ขอบคุณครับ
ครับ อ๋อราคาลงใช่ไหมครับ
หรือที่ถามในวันที่18
โอเคเข้าใจครับเข้าใจ
ตอนนี้ก็น่าจะยิ่งงงหนักเลย
<coughs> คือต้องบอกว่าราคา CPN เนี่ยนะครับนะในความคิดเห็นของพี่นะย้ำว่าความเห็นของพี่นะครับความเห็นพี่เนี่ยพี่คิดว่า <coughs> ก็ลงแหละนะราคาหุ้นก็ลงแหละนะก็ถามว่ามันก็ <coughs> แต่ต้องบอกว่าราคาที่ลงมาเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับมันพี่ว่ามี2ประเด็นหลักๆก่อนนะครับประเด็นแรกเนี่ยพี่คิดว่ามันสะท้อน การถูก de-rate PE ลงด้วย จาก2ประเด็นนะครับจาก2ประเด็นนะครับประเด็นที่1เนี่ยนะครับก็คือเป็นประเด็นของ อัตราดอกเบี้ย <coughs> ที่มันสูงขึ้นใช่ไหมฮะนะก็แน่นอนว่ามันก็ต้องกดดันหุ้นทุกตัวในตลาดหุ้นอยู่แล้วนะขนาด CPO ยังถูก derate ลงมาจาก30เท่าหรือ20เท่าเลยเบิร์ต
อืม
นึกออกไหมแล้ว CPN เป็นใครจะไม่โดน derate ได้ยังไงข้อที่1นะครับนะข้อที่ 2เนี่ยนะก็คือว่า
อืม
CPN เองเนี่ยครับเขาก็มีธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะที่เป็นธุรกิจ <coughs> เรียกว่าใหม่ก็ได้นะ <coughs> ก็คือเป็นธุรกิจอสังหา ธุรกิจอสังหาก็คือเป็นการสร้างคอนโดเลย
อืม
<coughs> ที่อยู่ใกล้ๆห้าง อยู่ใกล้ๆห้างของเขาเองนี่แหละนะครับก็เป็นธุรกิจใหม่ซึ่งสัดส่วนรายได้เนี่ยก็มีการเพิ่มตัวปรับตัวเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วย อันนี้แน่นอนว่าคุณภาพรายได้คุณภาพกำไรเนี่ยของธุรกิจอสังหาเนี่ยมันสร้าง
อืม
one time นะมันไม่ได้ recurring เหมือนตัวห้างใช่ไหมเบิร์ตคุณภาพก็ไม่ต้องคนละคุณภาพอยู่แล้วจริงไหม
อืม
อันนี้นะพี่ว่าก็เป็น2เหตุผลหลักๆที่ทำให้ตัวราคา CPN เนี่ยลดลงมา ถูก derate ลงมานะครับประมาณนี้
อืม
<coughs> ครับจริงต้องบอกว่า <coughs> อย่างตัว CPN เนี่ย ราคาณช่วงเวลาประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็ต้องบอกว่า มุมมองของพวกเราเนี่ยนะฮะที่เราดูกันเนี่ยพี่คิดว่าก็ไม่ได้น่าแปลกใจสำหรับพี่นะ
อืม
ไม่ได้น่าแปลกใจนะครับ
อืม
<coughs> ประมาณนั้นเพราะจริงๆพี่ก็คุยกับลูกศิษย์มาเป็นปีแล้วนะเบิร์ตว่า CPN มันก็น่าจะประมาณนี้แหละ PE ประมาณนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า <coughs> ด้วยสองเหตุผลเมื่อกี้เนาะ
อืมอืม
ครับ
ครับ อ่ะ
แป๊บนึงเนี่ยมันจะสอดคล้องกับอีกหุ้นอีกหนึ่งตัวเบิร์ตถ้าเราบอกว่า
ครับ
CPN all time high ใช่ไหมพี่พูดถึงหุ้นอีก2ตัวแล้วก็ได้อะตัวแรกเนี่ยคือ CPO อีกตัวนึงคือ Home Pro all time high เหมือนกันครับเบิร์ต
อืม
เห็นไหมเห็นภาพไหมกำไร all time high เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ราคาหุ้นก็ลงเอาลงเอาเหมือนกัน เห็นภาพปะ เนี่ยพี่ว่ามันก็ภาพเดียวกันนะเบิร์ตคือมันไม่ได้มีแค่ CPN นะครับ <coughs> มันมีแบบนี้ทั้งตลาดหุ้นเลยครับที่กำไร all time high แต่ราคาหุ้นเนี่ยถูกกว่าตอนปี19เยอะแยะเลย
เอออ้าวแล้วอย่าง
พี่บอกว่า
CPN เนี่ยพี่ว่าเป็นปัจจัยไหนน้ำหนักมากกว่ากันระหว่าง ดีเลทกับเรื่อง
ทั้งคู่ทั้งคู่ ทั้งคู่มัน <clears throat> มันไม่ได้มีอะไรว่าคือสุดท้ายต้องคำนวณแหละเบิร์ตว่าอันไหนมากกว่ากันถ้าให้พี่ชั่งน้ำหนักนะครับพี่คิดว่าปัจจัยเรื่องอัตราดอกเบี้ยสูงกว่า ถ้าพูดถึงตัวที่มันลดลงมาเลยนะครับอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าแน่นอนก็เหมือน CPALL เงี้ยที่
ก็คือเหมือนชะลอใช่ไหมชะลอลดดอกเบี้ย
CPALL เนี่ย ใช่ครับถูกต้องครับ
เออ อ๋อเพราะว่าเออมันก็ พีเรียดมันก็แถวแถวนี้พอดีเลยเนาะ พอประกาศว่า ชะลอลดดอกเบี้ย
ใช่ ใช่ครับใช่
ราคาก็ลง
<clears throat> ใช่คือมันข่าวเนี่ยมันออกมาก่อนหน้านี้แล้วคือตั้งแต่ดร.เศรษฐพุฒิเนี่ยนะครับ ที่เขาออกมาพูดตามสื่อต่างๆอะไรเงี้ยนะครับเบิร์ตว่าแบงก์ชาติเราคง ไม่ได้ลดลงต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเบิร์ตดอกเบี้ย
อืม
อืม
เออแล้วพอเหมือนประกาศจริงก็ลงอีก
<clears throat> ลงอีกน้อยนึงแต่พี่ว่ามันลงมาก่อนหน้านี้แล้วหมายว่าลงก่อนวันที่18นี้แล้วเบิร์ต
อ๋ออืม
อืม หลักๆหลักๆมันก็เหมือนกับตอนที่ อเมริกาเหมือนกันอะก่อนที่เฟดประกาศอะเบิร์ตคือโดยธรรมชาติเนี่ยคือนายกเฟดเนี่ยเขาก็ประธานเฟดพูดผิด <chuckles> นายก
อืม
ประธานเฟดเนี่ยเขาก็ไปพูดปาฐกถาตาม ธนาคารยุโรปตามธนาคารสวิสตามอะไรพวกนี้แล้วอะ
เออ
<coughs> ตลาดหุ้นมันสะท้อนไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะ พอเฟดประกาศจริงๆตลาดหุ้นก็ไม่ได้ react แบบเยอะแยะแล้วอะเบิร์ต
อ๋อ
ไทยก็เหมือนกันครับมันลงมาตั้งแต่ตอน <coughs> พี่สังเกตเลยว่าตลาดหุ้นไทยอะลงตั้งแต่ตอนดร.เศรษฐพุฒิพูดเลยอะ
อืม อ่ะโอเค